ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีนะคะได้ทรงพระกรุณาให้ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ เป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีในการมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้ผ่านการอบรมหนึ่งใจให้ธรรมะที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ ที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบกิตติบัตรแก่ผู้ที่ผ่านการอบรมโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะ มีนายณรงค์คลองชนรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีให้การต้อนรับซึ่งโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงเล็งเห็นถึงปัญหาสภาพสังคมในปัจจุบันมีวิถีชีวิตห่างไกลจากวัดและศาสนามีความเชื่อในค่านิยมที่ผิดขาดที่พึ่งสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจและเป็นที่มาของปัญหาสังคมต่างๆอาทิการทะเลาะวิวาทการก่ออาชญากรรมยาเสพติดและปัญหาทางเพศ จึงทรงมีพระราชดำริที่จะดำเนินการป้องกันปัญหาดังกล่าวโดยการปลูกฝังให้เด็กและเยาวชนมีคุณธรรมจริยธรรมและจิตใจที่ดีงาม การนี้มูลนิธิ Miracle of Life จึงได้จัดโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะ มีเด็กและเยาวชนประชาชนทั่วไปกว่า 500 คนเข้าร่วมการอบรมซึ่งคาดว่าโครงการนี้เด็กและเยาวชนจะได้มีความคิดในการที่จะคิดดีทำดีและปฏิบัติดีต่อตนเองและผู้อื่นในสังคมมีสภาวะจิตใจและอารมณ์ที่ดีสามารถใช้ชีวิตหรือการทำงานร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างปกติสุข